มาต่อคลิปนี้เลยนะครับหลังจากรีวิวตัว Jetfire ไปแล้วนะครับ Jetfire อยู่นี่นะครับเป็นซากแล้วผมขี้เกียจเล่นมาแล้วนะครับก็รวมร่างเป็น Optimus Jetfire เลยนะครับเท่าที่ดูคู่มือนะครับคู่มือเนี่ยจะอยู่ประมาณหน้า 10นะครับจะเป็นการถอดชิ้นส่วนของตัวนี้นะครับถอดชิ้นส่วนเพื่อเตรียมรวมร่างกับ Jetfire นะครับเท่าที่ดูเนี่ยมันมีการถอดชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆหลายจุดเหมือนกันนะครับเอาชัวร์นะครับเตรียมกล่องที่มันมีฝาปิดไว้สักอันหนึ่งนะครับถอดเสร็จใส่กล่องนะครับปิดไว้นะครับอย่าวางแบบเกะกะไว้แถวนี้นะครับเดี๋ยวมันจะหล่นนะครับคือหล่นแล้วหายนี่คืองานเข้านะครับเพื่อวันไหนเราจะรวมกลับมาเป็นร่างเดิมนะครับเพื่อแบบรวมกับ Jetfire รวมกับ Jetfire แล้วเอ้ยไม่ work เว้ยเอากลับมาเป็นร่างนี้อ้าวชิ้นส่วนหายนะครับ save ไว้ก่อนนะครับเตรียมกล่องไว้สักใบหนึ่งนะครับกล่องแบบมีฝาปิดเอาไว้แบบพอเราดึงพวกชิ้นส่วนใส่กล่องไว้นะครับ safe กว่าเดี๋ยวผมลองทำเลยนะฮะตอนนี้นะครับผมแยกชิ้นส่วนออกไปตามคู่มือนะครับเหลือตรงเท้านะครับ2ชิ้นยังไม่ได้ถอดนะครับเอาไว้ตั้งถ่ายแบบนี้นะครับเท้าเดี๋ยวถอดที่หลังนะฮะในส่วนของหัวไหล่เนี่ยนะครับ2ชิ้นนี้นะครับถอดง่ายมันคือชิ้นตรงนี้นะครับดูตามคู่มือได้เลยไม่มีอะไรงงนะครับผมจะบอกในส่วนที่มันงงๆนิดนึงนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับข้างเอวเนี่ยนะฮะข้างเอวเนี่ยเขาให้พับชิ้นส่วนตรงนี้เข้าไปนะครับจะเห็นว่าเป็นสีเงินๆใช่ไหมตรงนี้นะครับคือพับเข้าไปข้างในนะครับตรงนี้จะงงๆนิดนึงเพราะว่าคู่มือไม่ได้บอกนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างตรงนี้นะครับก็คือเด็ดชิ้นข้างขาออกนะครับมันจะเป็นเกาะลายเพลิงแบบนี้นะครับก็ดึงออกครับดึงออกประมาณนี้นะครับง่ายๆแล้วก็ในส่วนของข้างหลังตรงนี้นะครับที่มันเป็นเนี่ยอันเนี้ยสองอันเนี้ยนะครับตรงนี้มันอาจจะแข็งนิดนึงนะครับต้องใช้ความพยายามหน่อยเพราะว่ามันจะฝืดๆหน่อยเอาออกยากนิดนึงมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยชิ้นเนี้ยนะฮะแล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะครับมันคืออันนี้นะครับนี่อันนี้คือถอดง่ายนะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ชิ้นตรงนี้นะครับนี่ชิ้นแบบนี้นะครับก็คือข้างขาด้านในนะครับแบบนี้นะครับมันจะเป็นบอลนะครับเป็นรูเสียบบอลจอยนะครับแบบนี้นะครับก็หามุมองศามันดีๆและเด็ดออกมานะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนที่ตรงนี้ผมจะงงนะครับผมนึกว่ามันให้เอาเฉพาะตรงนี้ออกมานะครับนึกว่าให้เอาเฉพาะตรงสีเงินออกมาจริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับผมใส่ถูกด้านไปไม่รู้นะคือให้ดูว่ามันเป็นแท่งแบบนี้นะครับคือเด็ดออกมาได้เลยนะฮะเด็ดออกมาทั้งแท่งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ระวังด้วยในส่วนของชิ้นเกาะนะครับชิ้นเกาะด้านข้างนะครับข้างหัวเนี่ยมันจะชิ้นเล็กมากๆนะครับอย่าให้มันกระเด็นหล่นไปไหนนะครับมันจะหายากแล้วก็จะเหลือตรงในส่วนตรงนี้นะครับในการเตรียมตัวออปติมัสเนี่ยคือเด็ดตรงเท้าออกนะครับตรงเท้านี่ผมจะไว้ดึงสุดท้ายเลยนะครับประมาณนี้นะฮะ ประกอบเป็นตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูชิ้นส่วนที่มันเหลือนะครับบอกเลยว่าเหลือค่อนข้างที่จะแบบน่าเศร้าเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Jetfire คือ พอประกอบแล้วเนี่ยมันเป็นซากเลยนะ มันไม่สามารถประกอบเป็นหุ่น หรือว่าเป็นอะไรไปตั้งโชว์ได้เลย มันเป็นกระสือไปเลยอ่ะมันเหลือครึ่งท่อนอ่ะนะครับ แล้วมันก็ชิ้นส่วน detail เกาะต่างๆ คือมันไปอยู่ตัวนี้หมดเลย คือมันจะสมจริงเกินไปนิดนึงนะครับ คือมันเหมือนผลิตมาให้มันเป็นชุดแต่งเลย แต่ว่ามันไม่ได้ขายเป็นชุดแต่งไงนะครับ มันแทนที่มันจะทำเป็นเกาะอะไรมาติด มันไม่ได้ขายไง มันขายเป็นตัว Jetfire เลยอะไรแบบนี้นะครับ ราคามันก็เลยสูงนะครับ ใครซื้อมาเพื่อที่จะมารวมร่างเนี่ยอาจจะต้องคิดหนักนิดนึง เพราะว่ามันเหลือแบบแค่นี้เลยนะครับ ฝั่งนี้คือชิ้นส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับ แล้วก็ประกอบเป็นตัวไม่ได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้คือชิ้นส่วนที่ถอดมาจากตัว Optimus นะครับ ดูแล้วยังน้อยกว่านะครับ เพราะว่าบางชิ้นส่วนเนี่ยมีการเอาไปรวมกับตัว Jetfire เพื่อรวมร่างเป็นตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนที่มันซ้ำนะครับ ชิ้นส่วนนี้นะครับที่ผมบอกว่าซ้ำ2ชิ้นนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ติดนะ เพราะติดแล้วมันก็ไม่สวยนะครับ ในส่วนของการเอาชิ้นส่วนมารวมเป็นตัวเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่ามันมีทาง channel ของทาง ThreeZero เขาทำไว้อยู่แล้วนะครับ มันทำค่อนข้างดีมากด้วย คือดูชัดทุกมุมเลยผมทำเองผมก็คงไม่ได้ขนาดเขาอ่ะเขาทำแบบคือมันดีมาก ผมแนะนำให้ไปดูอันนั้นดีกว่า เดี๋ยวผมขึ้นภาพ insert ให้ดูนะครับ แล้วก็ลองไปพิมพ์ search เอาว่า ThreeZero Channel นะครับ มันจะได้การประกอบร่างนี้แบบสมบูรณ์เลย คือสมบูรณ์ชัดทุกมุมเลย แล้วมันดีกว่าคู่มือเยอะ คู่มือเนี่ยบางขั้นตอนดูไม่ชัดนะครับ แล้วก็รูปมันเล็กด้วยนะครับ ดูจากทางอะไรอะ channel ของ ThreeZero จะชัดกว่านะครับ เดี๋ยวจากนี้นะครับเราไปดูรายละเอียดของตัว Optimus กันนะครับ มาดูรายละเอียดของตัวหุ่นกันนะครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปของ Jetfire นะครับว่าชิ้นส่วนที่มันหลุดง่ายจากตัว Jetfire เนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการให้ถอดมารวมร่างง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะ 2 ใน 4 ชิ้นที่มันหลุดตลอดการรีวิว Jetfire เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ชิ้นนะฮะที่จะต้องเอามาติดบริเวณใต้หน้าอกของร่างนี้นะครับ จุดนี้นะครับทำให้รู้ว่าเขามีการออกแบบค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ การติดชิ้นส่วนนี้จะไม่ทำให้ร่างปกตินะครับของตัว Optimus นะครับเสีย detail นะครับไม่ต้องมีรูเสียบนะครับคือใช้ติดเข้าไปเลยนะครับใช้เป็นระบบฝังแม่เหล็กเอาไว้นะครับแล้วก็จะติดจะถอดทำได้สะดวกเลยจุดนี้ถือว่าโอเคครับในส่วนลำดับของการประกอบเป็น Object File นะครับตามคู่มือเนี่ยผมว่ามันมีบางขั้นตอนนะครับที่มันทำให้ประกอบยากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพอแยกชิ้นส่วนจากตัว Optimus แล้วเนี่ยนะครับควรเอาช่วงเท้าของ Jetfire มาใส่เลยนะครับเพื่อง่ายต่อการยืนนะครับคือมันต้องแบกน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยนะตลอดการประกอบนะครับเท้าเดิมเนี่ยนะครับของ Optimus จริงๆก็ยืนได้นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยตอนประกอบนะครับผมเปลี่ยนเท้านะครับช่วงท้ายๆเลยคือตัวหุ่นเนี่ยมันเริ่มแบกของเยอะแยะแล้วนะครับหนักด้วยนะครับแล้วก็จะมาถอดเท้าออกช่วงที่มันติดเกาะเต็มตัวเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับเลยแนะนำว่าให้ใส่เท้านะครับเปลี่ยนเท้าช่วงต้นๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการติดปีกที่หน้า 27 ตามคู่มือนะครับจุดนี้ยากนะครับเพราะว่าตัวเสียบเนี่ยมันอยู่ลึกแล้วก็ค่อนข้างที่จะฟิตนะครับแล้วแต่ตัวนะบางตัวอาจจะไม่ฟิตก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะฟิตนะครับอีกจุดหนึ่งที่ติดยากคือสายของปืนนะครับสายของปืนใหญ่นะครับสายสีทองเนี่ยมันจะมีตัวเสียบอยู่ด้านในที่ค่อนข้างที่จะ ลึกนิดนึงนะครับแล้วมันจะมี part ปีกบังอยู่นะครับจุดนี้อาจจะต้องใช้เวลาเยอะนิดนึงนะฮะอันนี้นะครับก็จะติดสายปืนให้ดูนะครับแล้วก็ติดปีกให้ดูนะครับไอช่องนี้ที่ผมบอกว่ามันฟิตมากนะครับอันนี้คือฟิตเลยเพราะว่ามันมีเป็นคล้ายๆพลาสติกรองอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อความฟิตนะครับและรูตรงนี้นะครับคือรูที่สำหรับเสียบสายปืนนะครับไอการติดปืนเนี่ยปืนมันมาในขั้นตอนท้ายๆเลยนะครับคนที่ติดปีกไปแล้วแบบบางทีมันแบบติดเข้าไปแน่นมากจนเอาไม่ออกนะครับก็จะติดปืนลำบากหน่อยแต่ว่าตัวนี้ของผมยังพอจะดึงออกถ่ายคลิปให้ดูได้ก็วิธีการใส่สายปืนนะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับมันจะมีรูเสียบอยู่แต่ว่ามันผมไม่แน่ใจว่าผมจะติดได้ฟิตหรือเปล่านะ เนี่ยพอติดเป็นลำดับท้ายๆแล้วเนี่ยมันก็จะสะเทือนชิ้นส่วนอื่นหมดเลยเพราะว่า เราต้องจับไงจับชิ้นส่วนอื่นด้วยนะครับจับหุ่นให้มันมั่นๆอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยได้น่าจะฟิตได้ประมาณแค่นี้นะครับพอใส่สายปืนเสร็จนะครับก็ชิ้นนี้เลยชิ้นนี้แหละลำบากเลยเพราะว่ามันฟิตจัดเลย เดี๋ยวนะ มาดูในส่วนของจุดขยับตัวนี้นะครับจุดขยับตัวนี้นะครับมันยังขยับจัดท่าได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำนะครับให้ขยับจัดท่านะครับคือพยายามหาท่าที่แบบชอบจริงๆแล้วก็ยืนคาไว้เลยอย่าไปขยับบ่อยนะฮะคือมันมีจุดขยับก็คือเป็นจุดขยับเดิมของตัว Optimus นะครับใครที่เล่นตัว Optimus ตัวนี้ก่อนที่จะรวมร่างมาน่าจะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยข้อต่อมันแข็งมาประมาณนึงอยู่แล้วนะครับเวลาขยับจัดท่าจะแบบจะไม่ได้แบบสามารถใช้ปลายนิ้ว2นิ้วเนี่ยนิ้วโป้งนิ้วชี้แบบค่อยๆขยับแล้วแบบมันไปเลยไม่ใช่นะครับคือมันต้องกำทั้งแขนน่ะบางทีกำทั้งแขนคือใช้แรงประมาณนึงนะอันนี้คือคนที่เล่นน่าจะรู้ใช่ไหมนะครับแล้วพอมันติด part พวกนี้เยอะๆเนี่ยนะครับไอ้จุดที่เราจะสามารถกำได้มันไม่มีมันติด part หมดเลยนะครับกำไปก็หักนะครับพวกพลาสติกพวกนี้นะฮะอย่างตรงแขนนะครับนอกจากเรื่องกำแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีในส่วนของ detail ที่มันเพิ่มเข้ามาเกาะหัวไหล่เนี่ยนะครับหัวไหล่เนี่ยพอเวลาเราขยับเนี่ยนะครับคือชนหมดเลยนะครับตอนนี้ชนหมดเลยต้องขยับจัดท่าหลบกันน่าดูนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อศอกนะครับมันจะมีเกาะตรงข้อศอกเพิ่มมาและชิ้นใหญ่ด้วยเวลาเรางอข้อศอกเนี่ยนะครับมันอาจจะไปชนกับตรงปีกนะครับมันก็ชนกันเละเลยตอนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการขยับจัดท่านะครับระวังให้เยอะๆนะครับมันมีจุดชนจุดแบบขบกันเยอะแยะมากมายนะครับมันจะชำรุดซะเปล่าๆนะฮะแล้วก็ในส่วนขานี่ก็หนักหนักพอๆกับส่วนแขนเลยส่วนขาเนี่ยมันเป็นการประกอบของ part เกาะนะครับหลายชิ้นเหมือนกันทั้งด้านในด้านนอกนะครับตรงหัวเข่าอะไรพวกนี้มันจะมีอยู่จุดหนึ่งอันนี้ผมก็เสียวอยู่นะครับวันไหนพลาดจับน่าจะพังนะฮะมันจะเป็นชิ้นอยู่ด้านขารอบนอกนะครับมันจะเป็นชิ้นสมมตินี่เป็นล้ออันนี้เป็นล้อนะมันจะเป็นลักษณะของการเกาะแบบนี้คือเกาะล้อแบบนี้เลยนะไม่ได้แบบเกาะเข้าไปประกบงี้นะคือเกาะแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพลาดทำแบบพลาดแบบบีบเข้าไปนะครับบีบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับหักอย่างนี้แน่นอนนะครับคือไม่ควรจะไปขยับเล่นเยอะนะครับควรจะตั้งโชว์ไว้หล่อๆมากกว่านะครับถึงมันจะสามารถทำได้นะครับแต่ก็รู้กันว่าหุ่นทรงประมาณนี้คือน้ำหนักมันเยอะด้วยนะครับแล้วก็มี part เกาะ part อะไร detail มันเยอะมันคือมันจัดมากนะครับควรจะยืนให้มันเป็นแบบท่าที่เราต้องการไว้ดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวหุ่นเนี่ยน้ำหนักเยอะมากนะครับคิดดูว่าช่วงขามันรับน้ำหนักอยู่ประมาณไหนนะครับ หาฐานสักฐานหนึ่งนะครับหาฐานช่วยยืน Action Base แล้วแต่นะครับของ ThreeZero ก็มีแต่ว่าผมยังหาจุดติดมันไม่ได้นะฮะหามาช่วยมันยืนนิดนึงนะครับเพราะว่าระยะยาวผมว่ามันน่าจะมีแบบทรุดบ้างอ่ะเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะไอ้ท่อนบนเนี่ยนะครับท่อนบนอย่างเดียวเนี่ยปีกเปิดเนี่ยรวมๆแล้วเยอะมากนะครับและทั้งตัวหุ่นก็ค่อนข้างเยอะหาฐานมาช่วยยืนนิดนึงนะครับเพื่อความ safe นะครับ ในส่วนของร่าง Optimus Jetfire นะครับมันจะมีชิ้นส่วน part เพิ่มเข้ามาอีก 2 ชิ้นนะครับเป็นLED นะครับเป็นไฟนะครับใส่เป็นแบตเตอรี่เบอร์ AG13 หรือว่า LR44 นะครับก็สามารถเปิดไฟได้ที่ตรงนี้นะครับนี่นะครับเป็นในส่วนของไอพ่นนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ต้องหรี่ไฟลงอีกนะครับนี่ประมาณนี้ก็จะเห็นไฟอยู่แบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเห็นที่มือผมไหมนะครับ สำหรับความสูงของตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ44 เซนนะครับถ้ายืนในตู้เนี่ยนะครับแนะนำให้ไป 46 เซนเลยนะครับผมวัดถึงตรงนี้นะครับจุดสูงสุดของเขานะครับแล้วก็ด้านกว้างนะครับด้านกว้างเวลายืนกับตู้แบบสบายๆนะตัวนี้น่าจะไปที่ 50 เซนนะครับกำลังดีนะครับ เทียบความสูงกับ LS03F ครับ เทียบกับ Sentinel Prime นะครับ OV01 ครับ เทียบกับ MPP10 เวยเจียงครับ เทียบกับ Mega Tank นะครับ Megatron ครับ เทียบกับ Optimus นะครับ Black Apple ครับ เทียบกับ Optimus DLX ครับ เทียบกับ Bumblebee นะครับ MDLX ครับ เทียบกับ Mocho Toy ครับ Takeda Shingen ครับ เทียบกับ TT01 นะครับ Optimus ครับ เทียบกับ BS02 นะครับ Megatron ครับ เทียบกับ CE01 ครับ เทียบกับงานกันดั้มนะครับ Master Grade นะครับ RX78 ครับ เทียบกับ MG New Gundam ครับ สรุปครับตัวนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากนะครับสวยนะครับตัวใหญ่นะครับแน่นนะครับคือมันแน่นมาจากตัว Optimus ตัวเดิมอยู่แล้วข้อต่อมันแน่นมากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวลายืนเนี่ยมันก็จะมีโยกบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำหนักโดยรวมมันเกือบจะ2โลอยู่แล้วนะครับหาฐานมาช่วยยืนน่าจะปลอดภัยกว่านะครับการถ่ายรูปนะครับ detail เนี่ยสวยทุกมุมเลยรอบตัวไม่มีจุดไหนน่าผิดหวังเลยนะครับในส่วนตัวงานนะครับการประกอบเนี่ยอาจจะต้องใช้ความระวังนิดนึงนะครับดูคู่มือการประกอบนะครับดูรีวิวเยอะๆนะครับถ้าไม่แม่นจุดไหนนะครับพยายามเน้นมันนิดนึงนะครับจะได้ไม่เจอปัญหานะครับ สายสะสมป๋าออฟเนี่ยนะครับตัวนี้ควรจะต้องมีเลยนะครับมันสวยจริงๆนะครับเอาจริงๆเนี่ยผมอยากให้เขาทำมาเป็นงานสำเร็จมากกว่าที่มันไม่ต้องเอา part ของไออีปูเจ็ตมารวมเนี่ยผมว่างานมันน่าจะดีกว่านี้นะในส่วนของจุดขยับหรือว่าในส่วนของ detail นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นการเอาชิ้นส่วนของไอ Jetfire มาประกอบใช่ไหมมันก็จะมีจุดที่มันแบบมันติดติดขัดขัดอะถึงว่ามันยืนได้โดยรวมมันสวยแต่ว่าการขยับมันน้อยลงไปเยอะเลยนะครับจากที่เป็นตัวออฟเดิมๆเนี่ยจุดขยับมันเยอะมากพอเป็นการรวมร่างเนี่ยจุดขยับมันโดนจำกัดด้วย part ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับอีปูเจ็ตเนี่ยนะครับตอนแรกผมแบบโคตรเซ็งมันเลยนะคือแบบถ่ายรีวิวเสร็จคือผมแยกร่างมันเลยผมไม่เล่นมันอีกเลยเพราะว่าคือคิด2อย่างนะครับคือมันจะเกิดมาเพื่อ part เสริมมันก็ควรทำให้ ร่างหุ่นดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันเป็น part เสริมเว้ยมันหลวมได้มันมีสิทธิ์หลวมมันก็ไม่ใช่นะมันควรจะทำได้ทั้ง2อย่างที่ดีนะครับราคามันเป็นหมื่นนะคือบางร้านก็แตะหมื่นกว่าเลยนะฮะคือราคามันควรจะดีกว่านี้นะครับเอ้ยไม่ใช่ราคาไอ้คุณภาพมันควรจะดีกว่านี้นะครับควรจะทำได้ทั้ง2อย่างทั้งเป็น part เสริมหรือว่าเป็นตัวร่าง Jetfire นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมารวมเป็นร่างนี้ที่ค่อนข้างโอเคผมก็หยวนๆไปนะครับให้อภัยมันไปนะฮะบางคนนะครับอาจจะได้ตัวที่มันดีกว่านี้นะครับข้อต่อแน่น detail ดีกว่านี้จุดขยับดีกว่านี้บางคนอาจจะได้ detail แย่กว่านี้หรือว่าแบบมีตำหนินู่นนี่นั่นนะครับแล้วแต่ดวงนะงานของ ThreeZero สมัยนี้นะครับก็วัดดวงกันเองแล้วกันนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ